มันก็แตกหมดแล้วนะคะ เอฟ ซี ถ้ามันแตกจริงแล้วก็ไม่ต้องตัดนะคะ มันก็เป็นกิ่งที่ ตัดแล้วนะคะ ก็ไม่ต้องตัด
ไป ก็ไปตัดมันสุดคำ น่าสิเหลือ มันติ้งขึ้นมาปลายเติบอยู่
อืม
ต้นประธาน
นี่ต้องได้เอาดินมาถมเพิ่มอีกนะเนี่ยแล้วก็เหยียบให้แน่นเนี่ย
เออเดี๋ยวผมเปิดทางกว้างไปอีกให้มันได้แนวครอบอีก
ให้มันกว้าง นั่นแหละให้มันให้ให้มันให้ให้ตรงจากเสาไฟเลยนะ
นั่นละ
จากเสาไฟตรงมาเลย
เพราะว่าคอกตรงนู้นมันลงตรงนี้ได้อีกตัวหนึ่ง ลงทั้งสองตรงนี้มันกว้างขึ้นมันแคบไปรถมันโค้งไม่ได้ ตรงนั้นต้องเอาแนวกันดินแล้วค่อยเอาเปิดหน้าดินด้านข้างเพิ่ม
ดูมันจะรอดไหมต้นมะพร้าวที่น้องมน อนุบาลมันไว้นะคะ โอ้นี่อาชัยเอาน้ำใส่ให้มันชุ่มนะคะ อุ้ยรอดอยู่นะคะ เอฟ ซี รอดอยู่นะคะ น้องมนอนุบาลมันไว้ นี่นะคะ รอดอยู่นะคะรอด เอาไอ้ ขี้โคลนนะคะขี้โคลนมา คลุมไว้ไม่ให้มันแห้ง นี่นะคะมันเป็นอ่าน้ำหอมพันเตี้ยนะคะอ่า มะพร้าวกะทิน้ำหอมนะคะพันเตี้ย ไอ้ต้นนี้มันไม่ยกคอสักทีนี่
เดี๋ยวมันก็ยกเพราะแต่แรกดินไม่มีเลย
ฮะ เหรอ
ดินไม่มี
โอ้ เห็นมันนอนนานแล้วนี่มันไม่ยกคอสักทีนี่
มันเมื่อยมันเหนื่อยมันเหนื่อยมันอยากนอน
เออนอนนานแล้วนะเนี่ย
ตากแดดมามันร้อนมันอยากนอน
ตื่นได้แล้วมั้ง มาตัดออกซะเนี่ย ตัดตรงปลายใบออก
นี่นอนนี้ไม่โดนหาย
ฮะ
นอนนอนยึดสลักอยู่
เหรอ
ไหน
ปลายใบน่ะสองกิ่งอ่ะ
นี่ได้ป่ะ
ไม่ไม่อย่าไปตรงเออนั่นแหละเออ กระตุ้นให้มันยกคอ <laughs> ฮะ มันยกคอขึ้นไหนหญ้าหวานเรา
นี่เด้
ไม่เห็นโผล่เลย หญ้าหวานนะคะปลูกไว้ให้แป้งล่ำนะคะ เอานี่เดินผ่านไปทำไมทำไมไม่หนีบ เนี่ย หนีบออกหนีบตรงรอยหักนี่ก็ได้นะแล้วก็ใบแห้งๆอะหนีบออก เออ แต่อย่าให้หนีบถึงโคนนั่นเองเออ นั่นแหละนี่ หนีบถึงโคนมันเออห้ามหนีบถึงโคน กลัวเห็บกัดเห็บมาจาก ปุ๋ยคอก
เดินเลยมาเอาแผ่นรองนี่ไปไว้
มาพอแล้วมาซอยหามไหม
อ๋อเดี๋ยว ที่มากกว่านี้วิ่งแรงก็เสีย
ตรงนี้น้องมนต์ก็จะถมเพิ่มนะคะ น้องมนต์จะเอาดินมาถมเพิ่ม แล้วก็จะอัดให้แน่นนะคะ อัดให้แน่นเหยียบให้แน่น
ตรงไหน
ให้รถ เอ ที วี มันวิ่งได้ ดูก่อนดูสภาพก่อน ต้นละไมไม่โตเลย ต้นละไมใส่ปุ๋ย
จริงๆตรงนี้มันชุ่มน้ำนะดิน
ใส่ปุ๋ยสองรอบแล้วยังแคะเหมือนเดิมเลยต้นละไม น่ะอย่าไปตัดหลงตัดนั่นน่ะ เว้ยอันนั้นคือแตงเหรอไหนไปดูก่อนดิ
เออ มันธรรมชาติเนี่ยนะ
แตงอะไร
ไม่รู้
ฮะบวบ
บวบบ่
บวบไม่ใช่แตง
มันคือไหลลงไปสั่น ผมไปตามเถาวัลย์หาน้ำ
เออ นี่เครือบวบทั้งนั้นเลยเนี่ย
เออ
บวบธรรมชาติ นู่นก็เครือบวบธรรมชาตินู่นน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเก็บเอานะเดี๋ยวไปผัด บวบป้อมนะคะลูกป้อมป้อม บวบหรือแตงวะ
บวบ
เหรอ
บวบเนี่ยเต็มเลย
บวบป่าบวบป้อมนะคะ
นี่ไงบวบป่านี่ไงลูกเริ่มเลยเนี่ย
ฮะ มันแก่ยัง
นี่ไง
ฮะ
ยังนิ่มๆอยู่เลยมันขึ้นอ่อนแฮะ
อ๋อไอ้นิ่มๆน่ะมันแก่แล้วแต่ถ้าอ่อนเนี่ยเนี่ยนี่ลูกเล็กๆนี่อ่อนๆนี่ถ้าอ่อนนั่นน่ะ นั่นน่ะส่องเข้าไปลูกเล็กๆน่ะ นั่นน่ะอยู่ตรงหน้าน่ะน่ะอยู่ตรงมือน่ะ เนี่ยเนี่ยขยับมาตรงกลางมือตรงกลางแหย่เข้าไปตรงกลางเนี่ยนั่นละตรงนั้นเนี่ย อู้ตานี่เนาะนั่นละ
เนี่ยนะ
เออ
โอ้ย นี่หลายแล้วพุ่นอ่ะ
อันนั้นคืออ่อน
เต็มหมดแล้วนี่ไม่ได้เอาเครื่องลงมาตัดซื้อนี่นี่ มาตัดตั้งแต่บนเหลือ
อืม มันเป็นไอ้ บวบป่าบวบป้อมนะคะ ก็กินได้อยู่นะ มันมันบวบมันเกิดเองตามธรรมชาติค่ะ เอฟ ซี อันนี้มันเป็นกิ่งตอน อ๋อเขาตัดไว้แล้วเนี่ย
อืมจริงๆมันกิ่งตอนมันไม่ตัดดอกแค่เร่งน้ำเอแค่มันได้
เออ เออเขาตัดไว้แล้ว
อยู่ตัวมันเพราะว่าดินมันชุ่มน้ำอยู่ เป็นกิ่งตอนหมดแล้วมะม่วงพวกเนี้ยนะ กิ่งตอนหมดเลย
ว่าจะตัดให้มันแตกให้มันแตกหลายๆกิ่ง
แต่ก็ต้องตัดอีกแล้ว
นี่ตัดตรงข้อ
ข้อก็ต้องตัดพี่แล้วนี่เหลือตาไว้ตรงนี้มันจะออก
เออตัดเหลือตาไว้เออ
พี่ ตัดมันก็ต้องตัดเฉียง
เออ ถ้าไม่ถ้าไม่ตัดมันจะไม่แตก เออตัดให้มันแตกมันจะแตกยอดอีกเยอะ เอาข้อนี้ดีกว่ามั้ง
อืม ไม่ให้มันแตกมาก่อน
ข้อนี้ กำลังแตกหรือยังไง
อืม
อ่ะตัดเลย ตัดตรงข้อนี้เลยเนี่ยตัดเออนั่นแหละ นั่นแหละ
ข้อนี้ข้อนี้กับพี่แล้ว
เออตัดอีก เออ
แม่นแม่มันอยู่นี่แม่นบัว แม่น
เออ
แม่นอันนี้ นี่ตามันตัวนี้
เออ
เนี่ยตามันตาหรือใบ ที่ข้อมันอยู่นี่นี่ข้อมันเนี่ยนี่
อันนี้ข้อมัน
ต้องตัดแบบนี้
เออนั่นแหละให้มันแตกออกตรงข้อข้างล่างนั่นแหละมันจะแตกเป็นพุ่มอีก
อันนี้ไม่ได้แตกนะ แต่ใบมันขึ้นนั่นอยู่ว่ะ
อันนี้แตกแล้วนี่นี่นี่มันมียอดเดียว <laughs> มันมียอดเดียว ต้นเดียว
นี่ก็แตกนะ
เออ ยอดเดียวต้นเดียว มียอดเดียวต้นเดียวตัดไม่ได้เลยเดี๋ยวมันไม่มีใบเลี้ยงต้นมันก็ตาย
อันนี้เยอะ
อ๋ออันนี้มันแตก มันแตก
อืม
อันนี้เขาตัดตรงกลางใช่ไหมมันก็เลยแตกออกหลายกิ่ง
เออ นี่ก็หลายกิ่งนั่นนะ
อกล่องนะเนี่ย
นี่ก็เริ่มแตกได้เลยเนี่ยมีตาแตกออกมาอยู่
อันนี้อกล่องนะเนี่ย
นี่ตัดอยู่บนนี่ตัดปลายนี่ออกนี่ ให้เหลือแตกไหม
อืม อืมให้มันแตกใหม่
อันนี้เลย
ตรงนี้ตรงที่มันแตกขึ้นมาตัดตรงนี้เลยนี่ตรงข้อเนี่ยนี่นี่เนี่ย
พี่
ตัด
นี่แหละ
ถึงมือแล้วนะ เห็นไหมข้อไหมนี่ นี่เออให้มันแตกใหม่ เออ ตัดให้มันกลัวมันพอมันกลัวตายแล้วมันก็จะแตกยอดออกมาใหม่
นี่ตัดข้างล่างนี่เลย
เออ นั่นแหละ
นี่เลย นี่เขาก็ตัด
เขาตัดแล้วนะ
อันนี้เอาไว้ก่อน
เออมะม่วงเขาบอกว่าถ้าเราตัดยอดมันมันมันกลัวตายมันก็เลยจะแตกยอดออกมาใหม่ อันนี้ก็ตัดได้หน่อยตัดเลย มันแก่แล้วมันไม่ยอมแตกยอดเลยเนี่ย เออ
ตัดพี่
เออ นั่นแหละ
อันนี้ อันนี้ก็แตกหลายกิ่ง
ตัดเลย
พี่จะตัดพี่เหรอ
เออ
นี่เลยเนาะ
เออ ให้มันแตกออกใหม่ ไม่ยอมโตสักที ใส่ปุ๋ยสองรอบแล้วก็ยังไม่โตอยู่ อันนี้ก็ตัดนี่ตัดให้มันแตก ต่ำลงมาเลยตรงข้อนั่นน่ะเออ เออ
นี่มันจะแตกอยู่ดิเนี่ย
อืม
เนี่ยนี่ตัดเลย ตัดเลยบ่
ตัดตรงนี้
พี่
ไม่
นี่บ่
เออ นั่นละ
ตัวนี้เด้นี่บ่
เออ มันแตกใหม่ มันจะแตกออกเยอะกว่าเก่า อันนี้มัน นี่อันนี้ตัดข้างบนนี้ เออนั่นละ นั่นละ นั่นละ มันขึ้นใหม่มันแตกใหม่ กลับบ้านแล้วติดช่าง
อืมกลับแล้ว พรุ่งนี้จะเร่งงานมุง
อืม
ห่วย ตัดอยู่บ่เนี่ย นี่ที่ตัดเลย
อืมมันเพิ่งจะแตกออกมาใหม่ไม่ต้องตัดหรอก จ้าดีค่ะพ่อ
นี่ข้ออยู่ไหนวะข้ออยู่พี่ ต้นเดียวเลย
ข้อมันอยู่นี่เขาตัดแล้วไงแต่ว่า
กระตุ้นใบมันเหรอ
ตัดตรงนี้เลย เออ นั่นแหละ
แค่นี้
นี่
นี่เอาใบหลัก
นี่ เออจงไว้สนั่นแหละไว้เลี้ยงต้นมัน
นี่แตกแล้วเนี่ย ใบเนี่ยแตก อันนี้ก็เริ่มแตกแล้วเนี่ย
อืม
เริ่มแตกกลางแล้วนะ
อืม
แต่ที่ยอดโดมมันนะ
ต้นนี้เราคิดว่ามันจะไม่รอดมันอยู่ริมกว่าเพื่อน
รอด
เออแต่มันก็รอด
จริงนี่เด้หลาย
เออ
ตัดเลยคือกันบ่ต่อมันอยู่พี่
ใช่
ว่าไงมันน่ะนะ พี่
เออ นี่ตัดตรงนี้
นี่บ่
เออ
นี่เด้
นั่นนะ มันเพิ่งจะแตกออกมาได้นี่เนาะ
แค่นี้แหละไว้ก่อน
สามกิ่งเออมันเพิ่งจะแตกออกมา
แค่นี้แหละ
ตอนนั้นแตกยอดอ่อน
ดินมันปรับแต่ว่ารถไถปรับตรงนี้ไหม มันบ่เรียบ
ปรับ ปรับแล้วก็เหยียบให้มันแน่น
นั่นแหละ
ให้มันเป็นทางให้รถวิ่ง
เพราะอันนี้ไม่ใช่ดินผมมันเนี่ยมันดินขุดไง
ดินขุดไม่ใช่ดินถม
ดินผมมันจะเรียบป่าแล้วเรียบแป๊บเลย
ก็หน้าแล้งนี่ก็จะเอาดินมาถมตรงนี้เพิ่มนะคะ เอฟ ซี เอามาถมตรงนี้เพิ่มนะคะถมแล้วมันก็จะกว้างขึ้นเลยนะคะมันก็จะ สร้างบ้านได้อีกหลายหลังเลยนะคะแถวนี้นะคะถ้าเป็นบ้านน็อกดาวน์นะคะวางบ้านน็อกดาวน์ได้เป็นสิบหลังเลยนะคะเรียงแถวกัน ไม่ใช่แคบๆนะคะกว้างมากนะคะ ถมปุ๊บมันก็จะเหลือริมคลองหน่อยๆเฉพาะเฉพาะจากริมตรงนี้นะคะถ้าถมไปถึงริมคลองนั่นก็ประมาณสิบเมตรนะแอดชัย ประมาณสิบเมตรเลยนะไม่ใช่ใกล้ๆนะ จากเนี่ยไปถึงไอ้ริมคลองเนี่ย เนี่ยริมไอ้ที่เราขุดเนี่ย ประมาณสิบเมตรเลยนะไม่ใช่ใกล้ๆนะ มันไม่แคบนะมันกว้าง ก็ ถ้าถมก็หลักแสนนะคะ เอฟ ซี ไม่ ไม่ต่ำกว่าแสนนะคะค่าถมนะคะ ก็สามารถวางบ้านนอกดาวได้เป็นสิบหลังเลยนะคะจากตรงนั้นมาถึงหน้าถนนเนี่ยค่ะ วางได้เป็นสิบหลังเลยแล้วก็ จัดสวนได้อีกได้กว้างอีก ปลูกผลไม้ได้เพิ่มอีกนะคะ ผลไม้ที่น้องมนต์ที่จะปลูกเพิ่มก็คือ ลำไย ปิงปองนะคะ ลำไยปิงปอง ที่น้ำมนต์ที่จะปลูกเพิ่มเพราะว่ามันเป็นผลไม้ที่ ขายได้ราคาดีนะคะในท้องตลาดขายออนไลน์นะคะ ไม่เหมือนใครนะคะเพราะว่า ลำไยทั่วไปมันเป็นลำไยธรรมดานะคะแต่ว่าลำไยปิงปองเนี่ยในท้องตลาดไม่ค่อยมีขายนะคะ น้องมนต์ก็เลยจะปลูกลำไยตัวนี้ให้มัน เยอะกว่าตัวอื่นนะคะ
มีสองมะพร้าวนี่ไปไหนวะ
ฮะ
มันแตกอยู่เนี่ย
แตกไหม
แตกนี่ไง
อ่า ค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องมนชัยคนบ้านทุ่ง Channel ด้วยนะคะ ก็อย่าลืมสนับสนุนผลิตภัณฑ์ในนามเจ้าผู้ผาชายใจอีสานนะคะทักไลน์ แอท ที พี สจิต Official หรือโทรที่เบอร์ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หกนะคะ กดไลค์กดแชร์ติดตามชมคลิปไม่ข้ามด่านขอทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงมีโชคมีลาภร่ำรวย ทุกทุกท่านนะคะกราบสวัสดีค่ะกราบขอบคุณ เอฟ ซี ทั่วโลกค่ะ